เขียว
ใช่สีเขียวให้มัน เป็นอย่าง
มันเป็นสีเขียวนั่นแหละ
เฮ็ด น้ำยาล้างรถ
ให้มันเป็นสีเขียวเหรอ
สูตรนี้ห้าลิตรห้าลิตร
แม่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 พ่อพ่อพ่อใช่สีเขียวไป
อืม นี่เคมีโบรอน
เขียว
โบรอนสองสองหก
ไปดี
เขาเอิ้นว่าโบรอนหรือบีรอนวะบีรอน
โบ
นี่นะ
ข้าวสารเคมีมีแต่โบรอนเด้
มีแต่โบรอน
แม่น มันจังได
แม่
จาก
เข้าใจผิดบ่แต่เรียน
พ่อพ่อพ่อ
อันนี้
มามีโบรอนไหม
ใช่สีเขียวไป
แลบหกสิบนี่สารเคมีนะครับ
เอ็น พี ไนน์
เอ็น พี ไนน์ สารลดแรงตึงผิว
มันจะกลายเป็นสีเขียว
อันนี้ก็
มัน
อันนี้
อือ
สารทำความสะอาด
เขียว
กระจัดคราบ หนักอันนี้ก็คือกัน
นี้
อันนี้ยัง
ให้ให้ให้
อี ดี ที เอสี่เอ็นเอ
สีเขียวมา
อันนี้ยัง เอส เอ็มซี
แม่ แม่อยากให้พ่อใส่สีเขียว
โซเดียม ลงไปในนี่ไปแล้วครับเหนียว
เดี๋ยวพอใส่ ไอ้
ปวดมือ
สิใส่ที่หลัง
พ่อใช่ใช่อันนี้สีเขียว
กินมาแล้วครับกินมา
แล้วก็ ใช่อันนี้
ลิตรละร้อยลิตรละร้อย
ใช่อันนี้ให้มันเป็นสีเขียว
มาเปิดตัวเลยลิตรละร้อย
อร่อยคุณตัวยัง
แม่มันมันมันกลายเป็นสีเขียวไป
ห้าร้อยแล้วอยู่นี่
ถังเนี่ย
อืม
ว่ามันเบิดเหนียวจังได๋สิได้ทุนทุนซื้อ
อื
อืม
มาหมดแปด
ม
ห้าร้อยละทั้งนี่